อยู่กันสองคนหายาย อ๋อ อยู่สองคนฮะ ดีเลยหนูจะได้ให้กับข้าวด้วย เอาอาหารให้น้องหมาก่อนนะคะ แล้วก็กับข้าวนะ
อยู่ใส่ค่ะอยู่กับมานบ่
อยู่โพธิค่ะ
อยู่ที่บ่
เดี๋ยวเอาขนมให้พล
ย่าอยู่โพธิคือกันนั่นน่ะ
บ้าอยู่โพธิบ้า
ค่ะ
โอ้อยู่โพธิกินข้าวกินน้ำยัง
กินแล้ว
กินแล้วเนาะกินข้าวกันยังเด้
กินข้าวจี
ฮะ
กินข้าวจี
กินข้าวจี
ค่ะ
โอ้กินข้าวจี เนี่ยเตรียมอาหารน้องหมานะ ขวางทางเพิ่นอยู่บ่นี่ ใส่ก็เห็นหมาเจ้าตัวจ้อยๆนี่ไปใส่เลย
อยู่โคกกลางนี่นะเดี๋ยวนี้นะ
บ่ โอ้
จ้อยจะตายเมื่อไรเดี๋ยวยังสี่โต
เด็กเหลือสี่ตัว
เหลือสี่ตัว
นี่เจ้าอยู่กันสองคนผัวเมียบ่ แม่นบ่
สองคนหนึ่ง
สองคนนี้ ดงไม่เลยไหน เงินจะเลยบ่
เออ
โอ้ วันนี้เอาหนูอัน ก่อนจะให้มาให้คนก่อนก็ได้
ไม่มาพี่เลยค่ะ
เออเนาะขออนุญาตด้วยค่ะ
ค่ะ
โอ้คันใดเพิ่นคลาสสิกขนาด คลาสสิกหลายๆ อยู่กับสองคนค่ะแม่ค่ะ
ค่ะ
ลูกหลานเจ้าเด้
ลูกหลานกับบ่มีค่ะ
เอาบ่มีค่ะ
บ่
โอ้คักขนาดเลย
ขึ้นมาเลยค่ะ
โอ้ดอก โอ้เพิ่นอยู่กันนี่นะแม่เด้อมีขนมนมแล้วก็
ค่ะ
กล้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะอ๋อเจะอยู่นี่เลยบ่
ค่ะ
เฮ็ดกินเทิงๆนี่เลยบ่
ค่ะ
อ๋อ
ลุงยากไปยาก
โอ้ลูกยากไปยาก
ค่ะกระชักค่ะนะ
แหน่เฮาก็บ่ได้ไกลกันแล้วซั่น
มันอยู่คุมหันละแม่เจ้าหันละเบอค่อยกะลานกับเจ้าหันละเบอ
ฮะ ไม่ดังให้ที่สัน ก้อนน่ะยะเละอีกทีนะก้อนพญายลวด
ฮ่าเหรอ ฮ่าไก่
เออ
เออ
เออโป
เฮ็ดอาชีพนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
หนูผ่านมาหลายรอบแล้วหนูก็เลยว่าเออเดี๋ยวสิมาเยี่ยมยายก็น่าว่าซั่น
ค่ะ เออย่างก็บ่ได้ไปก็เป็น
เดี๋ยว ฮะ
ลักเทือก็ซึมออกเลือดเพิ่นให้ไปโรงพยาบาลอยู่คอยบ่มีเงินไป
ฮะ อ๋อ
คอยแล้วบ่ไปมันอยู่ได้อยู่ก็
เออเพิ่นว่าเป็นหยังคะ
อยู่ไป เพิ่นว่าอาจสิเนื้องอกในมดลูก
เนื้องอกในมดลูก
แต่ว่าฉันบ่ไปนี่แหละไปสั่งว่า
เอาเนื้องอกในมดลูกมันเจ็บฮอดขาเพิ่นบ่
ก็บ่ได้เจ็บขาดอกมันก็ แต่กี้มันก็เจ็บอ้อมอ้อม
แสดงว่าเป็นใหญ่ซะนะ แม่นบ่คะ
แต่กี้ท้องใหญ่เดี๋ยวนี้มันแวบแล้วมันแตกเลยคือว่า
คือมันเป็นอย่างนี้นะคะไอ้เนื้องอกในมดลูกอะถ้าอายุ ลายขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันจะฝ่อไปเองมันจะแตกออกไปเอง มันสิฝ่อ
แตกเลยแตกเลยนี่
มันสิฝ่อมันสิยุบไปเองค่ะ
ฉันจะบ่ไปนี่แตกแล้วเขาขูดเขาเกาแล้วมันบ่มีแล้วเป็นกำปั้นค่ะ
อ่า อ่า
มันเหี้ยเลยตั้งแต่ฉีดวัคซีนโควิด
ห้า
มันถึกบ่ชัดมันเลยแตกออกเลย
ปา ทู บ่ โอ้เนาะ
มันแตกออกแล้วละบัดนี้แหละ มันก็เลือดลิ้น3 ปีแหละ
เลือดลิ้น3 ปี
บัดนี้แหละปีที่สี่นี่มีแต่น้ำยางเหลืองคือมันอยากหมดแล้วก็บ่จัก
ห้า เออ
แล้วก็น้ำยางเหลืองออก มันก็แข็งแข็งเหนียวเหนียวๆแหละ
ห้า
มันกับบ่แม่นแม่นบ่แม่นข้าว
เออ
มันเป็นซื่อๆอยู่หันเฮากับบ่จักทางไปปัวไปสั่งว่าเงินกับบ่มีไปกับบ่ได้
เออแม่นนะแม่นแม่นแม่น เจ้าอันนี้ไฟฟ้าเฮาก็มีครบเนาะ
ครบค่ะ
ไปเฮ็ดกินอยู่นี่เลยหายายน่ะอยู่นี่เลยเนาะเฮ็ดกินเนาะ
ค่ะ เฮ็ดกินในเตาไฟเลยค่ะบ่ได้ลง
เออ เอาบ่ได้ลงเลย
ลงอยู่ขี้เหนียวเล็กๆน้อยๆ
ขี้เหี่ยวก็ลงสิลงยากอยู่เลยบันไดนั่นนี่เนาะยายเนาะโอ้บันไดลงยากนะคะทุกคนนี่นะ บ่แม่น
ลักเลือกอะเหนียวทั่วเฮือนเลย
ฮะ เหี่ยวเทิงหัวเลย
ลวกเอาเลย
โอ้แม่นนะคอยก็เหี่ยวเทิงหัว <laughs> อีหลีหาแล้ว
อีหลี
โอ
แล้วเห้นียวถึงเฮือนเลยขี่แล้วลงสวมทั้งหมด
เออ
บัดบ่ทันให้มันเหี่ยวจะซื้อแล้วเป็นโรคอันนี้ล่ะบ่แม่นว่าแค่ลงก็สุดในใต้ขี้ดินหั้นแล้ว
อ๋อค่ะ อ๋อแล้วยายนี่มีรายได้อยู่บ่คะ
ก็
ราย
อาหารเด้
คนแก่นบ่
คนแก่เด้กับบัตรรายได้น้อยเด้
อ๋อก็
เพิ่นก็ช่วยอยู่
คนแก่ 600เนาะ
คนแก่600รายได้น้อย300
300ก็เป็น900
ค่ะ
พอใช้ไหมคะ
มันบ่พอใส่เดียวนี่ก็หมดอยู่จะเติมน้ำมันไปสีเขานี่ยากอยู่นี่
ฮะ โอ้ น้ำมันไปสิ
จังว่าจะเติมน้ำมันก็บ่มีนี่จะกินกาแฟก็บ่มีกินหยังก็บ่มีเลยนี่
เออ โอ้ไปอีกกัน
ระยะนี้ยังห้ามื้อก็บ่อยากฮอด <laughs> นับอยู่
เออ เออ
มันบ่จุแค่ยังช้าหมดทั้งหมด
เออ
หมดบานนี้สามบานนี่แหละก็ได้กาแฟ20 บาทกันยังสามห่อหันมียังยอมกินเอาเทื่อละห่อ
เออเนาะ เออยอมกินเอาเนาะยอมกินก็ใส่น้ำหลายๆบ่ค่ะ
ค่ะ ใส่น้ำน้อยๆ
เออซ้ำน้อยนะยายโอ้ยายอารมณ์ดีเนาะ
ใส่น้ำน้อยๆค่ะ
เห็นจังซี่เพิ่นก็อารมณ์ดีนะคะ ชีวิตมีความสุขนะคะ
อารมณ์ดีแล้วมีแต่ญาติเท่านี้เนาะ
เออ เอ อ <laughs> มื้อนี้ก็กินข้าวจี้ว่าซั่นแต่ละมื้อนี่กินข้าวกับหยังยาย
จ้า กับผู้ปลาได้
ปูปลาพอได้เนาะ
พอได้เพิ่นไปการลองเถื่อเพิ่นไปหาพากินก็กิน
อัน เออเพิ่นการเอา เพิ่นมีรายได้บ่แฟนยายก็ได้
ก็บัตรรายได้น้อยเด้ 300คือกัน
เออคือกันเนาะผสมกันเนาะ
ค่ะ
รายได้น้อยกันนั่นก็900 900ไป1,800แต่ละเดือน
ค่ะ
ก็พอได้อยู่เนาะแต่มันก็
พอได้ค่ะใช้น้ำมันแต่บ่ได้รับจ้างไปสักปีนี้ปีใดก็บ่เคยรับจ้างอะ
ต้องหากิน เออ ฮะ
เออ
โอ้
บ่เคยรับจ้างเลยได้อยู่ซื้อได้กินแต่เงินเพิ่นซอยนี่นะ
บ่ โอ้มา
แต่เฮาก็ดำนานี่เล็กน้อยๆหั่นนะ
นี่เนาะเออเนาะ มื้อนี้หนูก็สิให้เจ้าเด้อ100
โอ้ยสาธุเด้อนางเอ้ย
<laughs> บ่ได้ให้หลายดอกแต่เพราะว่าหนูก็บ่ค่อยมีมาได้ดอก ค่ะ
นางบ่มีก็จักให้จักบ่
เอ้ยบ่เป็นหยัง
ได้นำเพิ่นอยู่แล้วเพิ่นได้อยู่นะเพิ่นให้อยู่
เออค่ะ ผู้ใดหมายถึง
หมายถึงหลวงเพิ่นให้อยู่หั่นนะ
อ๋อ แม่นนะเฮาก็ได้ส่วนมากก็รายได้ก็คือส่วนมากก็สิเป็นนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ไทบ้านเฮา
น้องก็เจ้าอาหัน น้องก็เจ้าบอกคักในผู้น้อยบอก
แม่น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  อ้ายเฮาก็อยู่โคกกลางหนูไปหาเราประจำอยู่
เออผู้น้อยเนาะนะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็ว่าเป็นผู้น้อยแหละหนูกับผู้ใหญ่อยู่แต่
ค่ะ เออ
อันแม่เฮามีลูกเท่าไหร่หกคนเนาะฟังนี่นะ
ค่ะบ่แม่นลูกหลาเพิ่นนะ
หกคน บ่แม่นลูกหล่าเพิ่นน่ะอีกผู้หนึงอยู่กรุงเทพผู้
ฮะ
หนูเฮ็ดอยู่นี่ค่ะ
ค่ะ
เออเนาะหนูผ่านมาหลายรอบเลยล่ะหนูว่าสิเบิ่ง
เออ
หลายรอบแล้วแต่เอออยู่หนูก็เห็นหนูก็ส่องเบิ่งอยู่
เออ
ก็ว่าสงสัยแบบหูจักออดอยู่ดอก
มันจักนายอดนะ
อืม ดังหนาอะไร
เออก่อนนะเบียรุยให้ไหนให้ก็
เหม็น
เบียเท่าให้ได้
ฮะ โอ
เบียอะไร
้ ฮะ
ไอ้ช่วยกี่ได้
เออเลอะนะอาเท่าก็มักเปลอดงเฮตลอดล่ะเท่ากี่ละ
มาเท่าให้ได้ เออมาเท่าให้ได้
เออ
ให้ก็เอ่ยเลยหรือ
โอ้ ฮะ
อ่ะ
โอ้ยอะไรลืออะไรไอ้ลือ
มัว
เออบ่
แซมพญาลาไผ่
เออหูจักหูจักหูจักกันนะ
เอ อนาง
เออหูจักนะ
อาเบิ่นเชิงมันก็ไม่ให้ก็เอิดโมซ้ำเนี่ยนาง
เอ อเจ้ามาอยู่นี่เนาะ
เอ
แต่ก่อนหน้าแม่หนูก็อยู่แถวนี้เลย
อ บอก
ยายเละกี่เดเพิ่นขายแล้วเด
เออล่ะให้ดังนำไม่เอาไปล่ะ
เออเอายายนี่บ่ย่านตกบ่นี่คันใดนี่
เออนาง ตูดลงเนี่ยนะ
ตูดลง เฮ็ดจังได
<laughs> เอาคนตูดลงตูดลง
บ่ตูดลง
<laughs> ค่ะ
อ๋อหมายถึงเราตูดลงอะเหรอ เอาแบบ
ค่ะปิ้นหลังตูดลง
เอาเป็นหลังลง เอาหน้าบ่ได้บ่
ค่ะ เอาหน้ากับบ่ได้แล้ว <laughs> ยังเป็นอยู่
ฮะย่างบ่เป็น แต่ว่าย่านตกบ่
ยันตกนี่นะคอยลง
เออ
มันสี อ่อนได้นี่นะนาง
ฮะอ๋อ
เอออ่อนได้นี่ เฮ็ดหยังก็ยากมันอ่อนแต่นะขาโตกันนี่นะ
อ๋อค่ะยาย
เขายืนดำนากับอะไรบดมือได้นั่งกับดำท่อเดียวเลยแหละ
อ๋อ อ๋อ
มีแต่ผัว
ดำหน้าเจ้าของบ่
ค่ะ
อ๋อแต่หน้าผู้อื่นเนี่ยบ่ได้ไปดำ
บ่แล้วดำจะบ่ค่อยรับจ้างได้
เนื่องจากถ้าไปรับจ้างนะ เออเฮาบ่ไหวนำบ่
บ่สู้บ่ไหวบ่กมเงินเขา
บ่สู้เนาะ เออเสร็จแบบ
เอาแล้วบ่ไป
บ่คุ้มเขาเนาะ
บ่กมเงินเขา
เออ
เฮ็ดนาน้องเด้
ฮะ
เฮ็ดนาเขาเบแดงกุดจะก่อยเฮ็ดนาอีตาไทย
โธ่ ฮะ
เขาเจ้าไอ้โจกหนูจักบอก
ฮะ โอ้
ก็เฮ็ดนาอยู่นะเขาไอ้กวางอีกิ่งนี่นะเบอีกิ่งเบอีจิบเนี่ย
อ๋อ ดังนะดังนะ
เออ
โอ้มีแต่ไทบ้านเฮาเนี่ยเนาะส่วนมากเลยเนาะ
เฮ็ดในนาเบอีจิบนี่นะ
มียังอยู่ในนี่คือเจ้านอนอยู่ข้างในนี่บ่
นอนข้างในค่ะ
โอ้มื้อหลังจะมาสำรวจ
แม่นยังก็บ่อยากมีแหละ
บ่มีบ่
เข้าไปเข้าไปอยากสำรวจเดี๋ยวนี้ก็เข้าไป
บ่อยากให้เข้าไปเกิบก็บ่ได้ทอดบัดนี้
บ่ทอดก็ได้เข้าเลยนะ
โอ้ย อยากให้สำรวจฉันขอโทษเด้อหนูนี่ย่านหงายหลัง
โอ้ยสำรวจรถบ่มีหยัง
หนูนี่ย่านหงายหลัง โอ้
สำรวจแล้วนางเอ้ยบ่ได้มีหยังยายจนหลาย
มาสำรวจก่อนนะคะ เออโอ้ยเฮแต่ก่อนกะ
เขาอยากกินกับบ่มีอะ
ฮะ
เขาอยากกินกับบ่มีเท่านั้นน่ะนาง
อ๋อเนาะอุปกรณ์เครื่องใช้เพิ่น เขาอยากกินก็บ่มี
โอ้ ทุงเป่ามาหันนะ
เอาใส่ไว้เฮ็ดนา เฮ็ดบ่คุ้มบ่ยาย
มันบ่ได้กุ้มกินเลยนางเลยเฮ็ด้นากับเจ้าหันกะไล่นึงเขาให้เฮ็ด
โอ ฮะอีหยังนี่น้อยนา เม็ดน้อยนาบ่
โอ้ยเม็ดมะเขือ
เจ้าสิไปปลูกบ่
กะไปหว่านเอาไปทิ่มนี่นะเฮ็ดอยากได้ปลูกบ่
บ่แล้ว
เออ
<laughs> นี่เด้มองอยู่มองกินเพิ่นก็
นางเอ้ย
ฟืนก็คนมาทีละน้อยเนาะ
เราแบกมา
เออล้างถ้วยล้างชามอยู่นี่เลย
ค่ะ
อุปกรณ์ได้ต้มสมุนไพรพร้อม
ต้มต้มห่มต้มห่ม
ต้มห่มต้มห่มอ๋อต้มห่มเวลาเฮาแบบ
บ่แม่นต้มกิน
ต้มห่มก็คือเหมือนคล้ายๆต้มอาบนะคะ
ค่ะต้มอาบ
เออ อันนี้ก็อุปกรณ์หาปลาเพิ่นนะคะนี่
ค่ะ
นี่โอ้นี่อุปกรณ์หาปลา มีหยังนอนนี่ เปล่าบ่มีหยัง
บ่มีหยัง
มันกระเป๋าเงินล้านได้นี่เนาะ
ค่ะก็เจ้าให้
เออเนาะ ก็เจ้าให้
ปลาเข้าสารเป็นสารแล้วเขาให้
เออ ระวังเด้อยายเด้อลงนี่
เออ ฮันเด้อเบ้
เออมันสูงได้เนาะ
อ เออใคร
สูงเติบอยู่
ไทยบ้านเฮาเอ้ยน้องเป็นเจ้าเป็นนายเอ้ย
ข่อยย่านแต่เจ้าโดดลงข่อยน่ะ
ได้โดนแล้วมันบ่มีเฮาหลังเทือกก็ค่อยตดลง
ฮะ เออ คือเบิ่งเบิดนะคะนี่บ่แม่นว่าอันนั้นได้
ฮันระเบือ
เออ
ว่าต่ำๆเฮาเลี้ยวตึกเลิกอยู่พมวลได้
เออ เบิ่งเด้อสิให้เบิ่งนี่
ค่ะ
บ่แม่นต่ำได้สูงอยู่
ค่ะ
บ่ได้โดดลงนะคะนี่โดดนี่เทียบคือกันประมาณ2เมตรกว่าๆเนี่ย
ค่ะ
2เมตรกว่าๆกัน แม่นบ่ประมาณเกือบ2เมตรเลยเนาะ2 เมตรกว่าๆจักหน่อยละยายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้สูงอยู่ยายเอ้ยระวังเด้อ มันก็ถ่ายไปเรื่อยๆแหละ
เดี๋ยวว่าที่ถ่ายบัตรประชาชนพร้อม
เอา ยังบ่ทันถ่ายบ่
ถ่ายได้ดอกเดียวไว้นางสิถ่ายอีก
บ่ นี่เด้อนี่โยนเกือบลงข้างล่างก่อน
ค่ะ
<laughs>
โยนเลย
โยนลงข้างล่างก่อน
ป้าเลยน้องนี่เลยโยนไปเฮ็ดได้ได
เออ เออเมื่อกี้นั่งอยู่นี่เนาะเมื่อกี้บัดสิทอดบัดมันทอดยากก็เลยขึ้นไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ดีนะเบิ่งธรรมชาติไปเนาะ
ค่ะ
เงื่อนเจ้านั่นน่ะ โอเคเนาะหนูก็ ขออนุญาตไปก่อนเด้อค่ะบัดนี้
ค่ะ
บ่แม่นโอ้ลืมมาให้อาหารหมา <laughs> ว่ายายจะลืมอาหารหมาพุ่นละบาดนี้
ค่ะ
ลงก่อนลงก่อน อ๋อยายก็จะตูดลงอย่างนี้ ตูดลงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อต้องตูดลง
แล้วก็เอาก้นนั่งลูกมัน
โอ้ ก้นนั่งลูดลงนะ นี่เวลายายเพิ่นลงเพิ่นก็สิตูดลงอย่างซี่เด้อ
ค่ะ
ตูดลงอย่างซี่ค่ะ
อ่า
โอ้
ค่อยๆกระเป๋าเออ
เออนี่ตูดลงอย่างซี่
ค่ะนะคะเลยค่ะ
วิธีลงขั้นไดนะคะ
ค่ะ
ตูดลงในนี่ค่ะ
ค่ะ
เออยายเอ้ยระวังได้ มันก็ยากจักหน่อยอยู่นะคะโอ้
ค่ะ
<laughs> สู้ๆนะยายเนาะ
ค่ะ
ยายยุงเทิงพุ่นนะคะ
ตั้งแต่
เออไปจะลังงองไป
เออ บ่เคยมาเปิดมะ
เออบ่เคยหาไปใช้เพิ่นว่าเดี๋ยวเอาอาหารให้น้องหมาเพิ่นก่อน แจกไปทั่วทีบแล้วค่อยก็ได้
เอ้ย
ฮะมาแวะหามาเยี่ยมมายามบะ
อืม กินขนมนี่นะเห็นขนม
บ่ได้เห็นกระดมแล้ว <laughs> มามามากินกันสัน บ่ได้มีหลายดอก
มาแต่ใส่นี่เขา
ใช่นี่เอา
อืม ขอบคุณครับ
เห็นบ่นี่หนูเห็นไผก็แจกไปเบิด
อืม อ๋อ เจ้าก็เลี้ยงงัวอยู่นั่นยังมาฮอดคิวเจ้า
นี่ตักให้น้องหมาเด้อ
อย่าลงกินได้ล่ะ
อย่าลงกินบ่ อันนี้ให้น้องหมา อาหารน้องหมาค่ะ ไปกันเด้อค่ะแม่ อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ตอนนี้จึงเห็นเลาะเส้นนี่
โอ้ยก็ไปตลอดแหละ
ใช่ว่าจะให้ตัดหญ้า
ฮะ
ตัดคักว่ะ
โอ้ยเขาตัดเองหมดแล้ว
ไหนแล้วตกงานแล้ว
<laughs> เฮ็ดเองหมดเลยอะ
นี่ตัดหญ้า
โอเคนะคะ ไปกันเด้อเมื่อหลังจากมาใหม่ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ